หิมะถล่มมีความรุนแรงขนาดที่ว่าเมื่อเกิดขึ้นที่ใดพื้นที่นั้นจะได้รับการดูแลเหมือนที่เกิดคดีอาชญากรรม ในปีหนึ่งเกิดหิมะถล่ม1 ล้านครั้ง ในปี 2005 แนวหิมะและน้ำแข็งขนาด 500 เมตรถล่มที่ภูเขาใน阿拉สการวมแล้วมีขนาดเท่ากับ 400,000 ตันมากพอที่จะถมสนามกีฬา 22 แห่งและต้องใช้รถบรรทุก 75,000 คันในการขนถ่าย แรงถล่มบดขยี้ต้นไม้ให้กลายเป็นไม้จิ้มฟัน พัดหลังคาปลิวจากบ้าน ในปี 1999 เกิดหิมะถล่มรีสอร์ทกาวทัวร์ในออสเตรียน้ำหนักของหิมะรวม 300,000 ตัน ไหลลงจากภูเขาด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทั่วไปหิมะที่ตกลงบ้านจะหนักประมาณรถ1 คัน แต่ลองนึกภาพรถ 200 คันพุ่งมาหาคุณด้วยความเร็วเท่าโบอิ้ง 747 หิมะถล่มจะเกิดเมื่อชั้นหิมะข้างล่างมีความอ่อนทำให้ข้างบนที่หนักกว่ากดทับลงมาระหว่างสองชั้นนี้ผู้เชี่ยวชาญที่กาวทัวร์ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าชั้นเคลื่อนที่เป็นช่วงซึ่งเป็นส่วนผสมของหิมะเบาและหิมะหนา ชั้นที่ถูกค้นพบนี้ทำให้หิมะถล่มมีความรุนแรงขึ้นขณะที่ไหลลงไป เกิดการปั่นหิมะรวมเข้ากันเกิดเป็นขนาดใหญ่ขึ้น และแรงโน้มถ่วง ก็จะนำไปสู่ความเร็วสูง นี่คือข้อควรรู้ เมื่อคุณตกอยู่ในหิมะถล่ม มีโอกาสถึง 59% ที่คุณคือต้นเหตุ